นโยบายที่สามเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีและยกหนี้กยศ นะ ตอนนี้รัฐบาลไม่สามารถ ทำตามรัฐธรรมนูญที่ตัวเองเขียนขึ้นมาได้นะครับพี่น้องประชาชนก็เลยเดือดร้อนกันนะฮะ ตามรัฐธรรมนูญเขากำหนดให้ นะรัฐจัดการศึกษา ให้พี่น้องประชาชนสิบสองปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสิบสองปีนะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมันกำหนดไว้ นะครับเหมือนกำหนดว่ารัฐนะจะต้องดูแล รักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนที่มีโรคติดต่อฟรีแต่พอมีโควิดฟรีไหม ไม่ฟรีหน้ากากยังต้องซื้อเองเลยนะครับไม่ต้องเป็นเรื่องรักษาหรอกและในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราต้องให้เขาเรียนฟรีจนจบป.ตรีนะครับ ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะเรียน จะได้มีความรู้จะได้มีความก้าวหน้าในชีวิตมีการงานที่ดีทำเรียนแล้วจริงๆนะมันก็ฉลาดขึ้นนะ คิดเป็นทำเป็น เป็นไงไม่มีเงินเงินไม่พอพ่อแม่ยากจนก็ไปกู้หนี้ซะนี่เป็นนโยบายของของรัฐในยุคก่อนนะ จะมองแง่ดีก็ดีแต่จะมามองแง่ร้ายก็ร้าย ไปกู้หนี้ยืมสินเขา มีคนรับรอง เรียนไปจนจบ งานไม่มีทำ ไอ้ไอ้เจ้าหนี้เรียกแล้ว นะครับ ทำไง ไม่มีเงินใช้เขาถูกยึดบ้านถูกยึดที่ดินอะไรต่างๆเหล่านี้ นะบางทีไม่มีถูกฟ้อง ติดคุกไปอีก มันน่าสงสารไหม นะครับน่าสงสารเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเมื่อเราเป็นรัฐบาลเราจะสนับสนุนช่วยเหลือคนพวกนี้ไหม เขาไม่ได้เอาไปเที่ยว ประยุทธ์นี่เอาเงินไปแจกจ่ายเพื่อหาเสียงตัวเองได้เลยแล้วทำไมเราจะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับมีความอยู่ที่ดีขึ้นปลดหนี้เป็นของตัวเองเรานึกถึงตัวเรานะ ถ้าใครเป็นหนี้เนี่ยเป็นไง นะ เดือดร้อนหงุดหงิดจะทำไงวะ นะใครไม่เป็นหนี้คือลาภอันประเสริฐ ผมไม่เคยเป็นหนี้ใครเลย นะครับ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น นะครับ พรรคเรานะครับ ไม่ใหญ่เงินไม่มีมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ถ้าผมกู้หนี้ยืมสินมาช่วยท่านหาเสียง อย่างเต็มที่เลยเอาไปซื้อเสียงอะไรอย่างนี้ผมก็ตายเลยติดคุก แน่เพราะไม่มีเงินใช้เขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นนโยบายเรื่อง ที่จะยกหนี้กยศคนอื่นเขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เรื่องของเขาอันนี้เรื่องของเรานะท่านจะได้มีความเข้าใจในการที่จะ ไปชี้แจงนโยบายของเขา